ส่วนกรณีหญิงอายุ 23 ที่อ่างทองที่เสียชีวิต ล่าสุดเนี่ย นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคคุณหมอทวีทรัพย์ศิระประภาสิริแถลงอย่างนี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีน แต่เป็นเหตุบังเอิญร่วม คืออย่างนี้ คุณหมอบอกว่า เธอฉีดวัคซีน 21 เมษายนไม่มีอาการ วันถัดมาเช้ารุ่งขึ้น 9:30 นไปรับประทานอาหารเสริมไม่ทราบชนิด แล้วเกิดอาการปวดศีรษะรุนแรงอาเจียนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลักษณะของอาการเนี่ยมีระบบประสาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเสียชีวิตวันถัดมา ผู้ป่วยแสดงอาการแปลกๆคล้ายกับการทำมือรำคล้ายท่ารำ มีสัญญาณผิดปกติหลายอย่าง แต่จากการประเมินสอบสวนเบื้องต้นพบว่าน่าจะเกิดจากการรับประทานอาหารเสริมเพราะเกิดขึ้นหลัง 30 นาที วัคซีนเนี่ยถ้าจะแพ้รุนแรงระดับนี้อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า 4 วัน นี่ฮะเบื้องต้นจึงคิดว่าเป็นเรื่องของอาหารเสริมแล้วล่ะ แต่ก็ต้องรอผลชันสูตรใช้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง ทีนี้ญาติ น้าชายเนี่ยบอกว่าแพทย์ชันสูตรเนี่ยบอกว่ามีเลือดออกในสมองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคก็ต้องแถลงอีกครั้งหนึ่งก็รอ1 เดือน แต่ถ้าได้รับศพกลับมาก็จะทำพิธีฌาปนกิจจริงเลย
อืม
ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บอีกแล้วนะครับ
ค่ะ